ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีดีไม่พอ
ในปุ๊ไม่ได้ผิดนะ เขาไม่รู้ว่าแฟนเก่าเขาท้อง
นั่นเป็นเพราะคุณจงใจปิดบังเรื่องทุกอย่าง แล้วที่คุณมารับผิดชอบเด็กแทนหลานของคุณเนี่ย มันยิ่งไปกันใหญ่ คุณใช้อะไรคิดอะที่ได้ทำแบบเนี้ย นี่มันบ้าไปกันใหญ่แล้วดาว พี่ยอมให้ดาวมาพัวพันคนแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะ
นี่ใช่ไหมคะ คือเหตุผลให้คุณยกเลิกการแต่งงานกับพี่วดี
เธอไม่ต้องห่วงฉันกับวดีหรอก ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าฉันอยากเห็นเธอเป็นเจ้าสาวที่มีความสุขมากที่สุด เธอต้องได้แต่งงานกับคนที่เธอรัก
แต่ดาวไม่ได้รักคุณปุ ดาว บอกคุณพงศกรไปสิ
นายครับแย่แล้วครับนายนายครับแย่แล้วครับนาย
มีอะไรเผือก
คุณผู้ครับขังตัวเองไว้ในห้องบอกนะว่าอย่ามายุ่งกับผมให้ผมอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับนาย
ปุ๊ ปุ๊เปิดประตูให้อาหน่อยปุ๊ ปุ๊ แกทำอะไรอะปุ๊ ปุ๊ เปิดประตูหน่อยปุ๊ ปุ๊ ปุ๊ เปิดประตูหน่อยปุ๊ แกทำอะไรอยู่อะปุ๊ ปุ๊นี่อานะ ปุ๊
อะไรนะ เจ้าบ่าวขังตัวอยู่ในห้องไม่ยอมลงมา
ครับท่าน แต่ว่าตอนนี้คุณน้องเนี่ยกำลังจัดการพาตัวเจ้าบ่าวลงมานะครับ
อะไรนะพี่เผือกโอ๊ยนี่เจ้าสาวก็หายตัวไปไม่อยู่ที่ห้องแล้วนี่เจ้าบ่าวยังไม่ยอมลงมาอีกงั้นเหรอโอ๊ยนี่มันเรื่องอะไรกันคะเนี่ย
หรือว่าตะปุรู้แล้วค่ะว่าหนูดาวไม่อยากแต่งงานด้วย
อะไรนะคะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
วดี หนูรู้เลยจ้ะว่าทำไมตะปุไม่ยอมลงมา
มันเกิดอะไรขึ้นนะวดี
คือ ปูเขาเพิ่งรู้ตัวนะคะว่าทำอะไรผิดพลาดบางอย่าง
เปิดเลยครับ ปุ๊ ปุ๊ ปุ๊
ผมนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลยนะครับน้อง ทั้งที่ผมกำลังจะเป็นพ่อคน แต่ผมกลับจะไปแต่งงานกับดาว
นี่แกรู้เรื่องแล้วเหรอ
ทำไมอะครับน้อง ทำไมน้องไม่เคยบอกผมเลยอะ
เพราะฉันสัญญาไว้ไง ว่าฉันจะทำทุกอย่างให้แกได้แต่งงานกับดาว แล้วฉันก็อยากเห็นแกมีความสุข
แล้วผมจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ยังไงล่ะครับน้อง ถ้าผมคอยต้องให้น้องมาแก้ไขปัญหาให้ผมทุกเรื่องแบบนี้
แกฟังนะปุ๊ ไม่ว่าอะไรฉันก็ทำเพื่อแกได้ ฉันยินดีจะทำให้แกทุกอย่าง ทำให้แกมีความสุข ทำให้แกได้แต่งงานกับคนที่แกรัก
แต่นี่มันมากเกินไปครับน้อง ถึงขนาดต้องมารับเป็นพ่อแทนผมแบบนี้ แล้วผมจะมีหน้าอยู่ในสังคมนี้ได้ยังไงล่ะครับน้อง ทุกคนคงเห็นผมเป็นตัวทุเรศ แล้วก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ผมอ่ะ ขนาดตัวผมเอง ผมยังขยะแขยงตัวเองเลยครับน้อง
ถ้าจะผิดเนี่ย มันคงผิดที่ฉัน ฉันรักแกมากเกินกว่าที่จะเห็นแกผิดหวัง
ผมจะไม่ยอมให้น้องต้องทำเพื่อผมอีกแล้วครับ
ปุ๊ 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 ปุ๊
ผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ ผมจำเป็นต้องยกเลิกงานแต่งงาน ผมแต่งงานกับน้องดาวไม่ได้แล้วครับ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในปุ๊ เราทำแฟนเก่าเราท้องอย่างนั้นเหรอ
ครับ แต่ผมไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะครับว่าเขาท้องอ่ะ แล้วเราก็เลิกกันไปแล้วด้วย ส่วนผมก็คิดว่า ผมกับเขาเนี่ย จบกันแล้วจริงๆไม่คิดว่าเรื่องจะเลยเถิดมาถึงขนาดนี้ครับ ผมไม่รู้ว่า จะขอโทษคุณน้าสองคนยังไงดี
เรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของผมเองครับ ผมปิดบังปุ๊มาตลอด จนเขามารู้เองเอาวันนี้ ผมต้องกราบขอโทษท่านด้วยครับ
พงศกร คุณทำเพื่อหลานคุณขนาดนี้ ใครจะเอาเปรียบคุณได้
ผมปล่อยให้น้องเสียสละเพื่อผมไม่ได้อีกแล้วครับ ผมต้องกลับไปรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำลงไป
ในเมื่อเรื่องมันเลยเถิดขึ้นขนาดนี้แล้ว เราก็ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว นอกจากยกเลิกการแต่งงาน
นานแล้วที่ไม่ได้เขียนไดอารี่ ชีวิตที่ผ่านมาวุ่นวายจนไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเราได้ แต่ก็ดีใจที่เรื่องวุ่นๆมันจบลงด้วยดี นึกแล้วยังโล่งใจไม่หายที่ไม่ต้องแต่งงานกับพี่ปุ๊ เราจะได้มีสิทธิ์เฝ้าดูเขาต่อไป เรารู้ว่าเราก็คงทำได้แค่นี้ เพราะสิ่งที่หวัง มันอยู่สูง และไกลเกินไป
เก็บอาการเอาไว้ เมื่อพบเธอท่องจำอยู่เสมอ ทุกเวลา แม้จะปวดใจแค่ไหนก็ตาม ต้องทนให้ไหว